โอเคครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีเขียวดูนะครับ สีดำมืดละ มันน่าจะมองไม่เห็นละ ไม่รู้จะไปไหนละ ยามที่เก่านี่แหละ เผื่ออาจจะมีตัวอีก ไม่รู้จะไปไหนแล้ว มันจะมืดละ ไซส์ปอๆ ก็เอาหมดนะครับวันนี้ กัดลูกปลาโชว์ กัดลูกปลาโชว์ไหนมาวะ ทำไมเมื่อกี้ตีแล้วมันไม่กัดวะ ลองย้ำนี่สักแป๊บหนึ่งก่อน กัดลูกปลาโชว์ มันเขี้ยวครับ มันกัดลูกปลาโชว์ เดี๋ยวมันก็ไม่เอาเหยื่อครับ ปลาที่นี่มันฉลาด ตาม ตาม ไซส์ใหญ่อีกแล้วครับท่านผู้ชม ไซส์มันใหญ่ครับ ไซส์สวย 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 ตามมากัดใกล้ๆ นี่ครับ ไซส์ประมาณครึ่งโลได้อยู่ท่านผู้ชม โห
โอเค
โอเคครับ สุดยอดมาก วันนี้นี่ปลากัดดีมากช่วงเย็นๆ นี่ โอเค ขอฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด็กดอยด้วยนะครับ โอเคครับ จะมืดแล้วรีบๆ ตีนะครับ